ว้าวด่วน GM แจกตราอัญเชิญ สกินฟรีสุด rare รับฟรีสกินใหม่ถาวรรวมแล้ว 2 สกิน เฉลยรับสกินฟรีสกินใหม่ วันไหน และสกินฟรีสุด rare วันไหน กิจกรรมใหม่ทำภารกิจรับกรอบโปรไฟล์ ล็อกอิน รับบัตรกันดาวน์รถฟรีๆ อัปเดตใหม่หน้าต่างเข้าเกม โทรศัพท์ไม่แรงมีกระตุกแน่ๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลยช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน สกิน rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ วันนี้วันที่ 9 นั่นเองนะฮะ ถ้าใครดูคลิปนี้ให้เราเข้ามาที่หน้าร้านค้าแนะนำ ตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะฮะที่หน้าร้านค้าแนะนำเป็นตราอัญเชิญสกินระดับพิเศษในราคา 179 คูปอง ซึ่งเป็นการซื้อเพื่อเลือกรับไปเลย 1 สกินถาวรนั่นเองนะครับ ย้ำนะฮะว่าเป็นการกดซื้อเพื่อเลือก1สกิน โดยฉะนั้นเนี่ยกรุณาเลือกสกินที่มันไม่เคยแจกและสกินที่โคตรจะ rare ด้วยนะทุกคน อย่างเช่นสกินตัวด้านซ้ายสุดเนี่ยพยายามอย่าเลือกนะ มันเคยมีกิจกรรมแจกนะสำหรับ Cupid Messenger ของตัวเทวนานั่นเองนะฮะ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่น ๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนคงจะคุ้นเคยก็คือกิจกรรมในการลดราคาคัมภีร์ขั้นสูงครึ่งหนึ่งจาก 150 เหลือ 75 คูปองได้ไปเลย 25 ชิ้น แน่นอนนะเมื่อคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยมาลดราคากิจกรรมนี้จะต้องเป็นวงเวทแหวนอัญเชิญในระดับวงเวทแหวน carry นั่นเองนะฮะซึ่งเราสามารถสะสมไอ้เขาเรียกอะไรว่าดาวกระจายตัวนี้เนี่ยไปแลกไอ้ตัวสกินถาวรได้นะ แต่ย้ำนะกิจกรรมนี้เนี่ยสามารถรับฟรีได้ด้วยแต่แน่นอนฮะไม่ได้อยู่ในกิจกรรมการแจกสกินฟรีวันนี้ ซึ่งถ้าใครได้ดูวันนี้เนี่ยคลิปวันนี้ต้องขอบอกเลยว่าได้รับสกินฟรี2สกิน 1 จะเป็นสกินตัว เอาเป็นว่าไม่เฉลยดีกว่าฮะแต่ 1 skin เนี่ยแน่นอนฮะเป็น skin rare ที่มันจะแจกครบรอบ 5 ปีที่ผ่านมากับ 2 เนี่ยเป็น skin ใหม่ที่กำลังจะแจกวันไหน ซึ่งพี่ปักจะมาบอกอย่างละเอียดเลย แต่กิจกรรมวงเวทแหวนอัญเชิญเนี่ยเริ่มวันที่ 9 วันนี้วันแรก สิ้นสุดในวันที่ 15 นั่นเองนะฮะซึ่งสามารถเล่นฟรีได้ด้วยนะทุกคน ย้ำว่าถ้าใครจะปืนเนี่ยอันนี้อย่าหาว่าคำหยาบนะทุกคน ให้เราพิมพ์คำนี้นะฮะมีโอกาสที่จะได้ไอตราอาจจะไม่ได้ skin ถาวรทันที แต่ว่ามีโอกาสที่จะได้ตราดาวกระจายเนี่ยมากขึ้นนะฮะ เห็นไหมทุกคนแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็ได้มาแล้ว1ชิ้นโดยฉะนั้นเนี่ยเรามาดูดีกว่าว่าต้องใช้กี่ชิ้น ถ้าเรามาเปิดหน้าต่างหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่ามันใช้ขั้นต่ำที่ 9 ชิ้น สูงสุดที่ 18 ชิ้น ซึ่งไอตัวสูงสุดเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมีเอฟเฟกต์ skill นั่นเองนะฮะทุกคน แต่สิ่งที่น่าแลกในสำหรับพี่ปักคือกวางเรนเดียร์ไอเรนเดียร์ตัวเฟนิกซ์ตัวนี้นะฮะไอนี่ถือว่าเป็น skin ที่โคตรจะดีอยู่อีกหนึ่งตัว มาเร็วมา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 เข้ามากันทุกคนมาดูข้อมูลการรับ skin ฟรีกันบ้าง ซึ่ง skin ฟรีเนี่ยต้องขอบอกว่าหนึ่งในนั้นมี skin ใหม่ด้วย ซึ่งจะแจกวันไหนก็ตามคอมเมนต์นี้เลยนะฮะ ตามรูปภาพนี้เลย Garena ROV Thailand ย้ำว่าเป็นเซิร์ฟไทย GM ไทยเป็นคนแจ้ง ไม่ใช่พี่ปักไปหาข้อมูลหรือว่าพิมพ์มาเองนั่นเองนะครับ เป็นการแคปมาจาก GM Thailand นะฮะทางเพจไปดูกันได้ ซึ่งข้อมูลแห่งเดือนแห่งความรักก็คือเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้เนี่ยคนที่เหงาจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปเพราะ ROV เนี่ยกำลังจะจัดกิจกรรม ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ย7กิจกรรมเลยทุกคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นกิจกรรมแจกเอมิลี่ฟรีถาวรซึ่งเป็น skin ใหม่เนี่ยเริ่มแจกในวันที่ 11 จนถึงวันที่ 28นะทุกคนโอ้โหทำกิจกรรมแน่เนี่ย2นะฮะ MV ตัวมัมกรุ๊ปเลือดเฮ้ยตัวมัมใช่ไหมใช่ น่าจะเป็นตัวมัมกรุ๊ป B นะฮะ ROV เวอร์ชันฟังได้เลยทันทีนะฮะซึ่ง วันนี้ GM เขาบอกว่าออกแล้วโดยฉะนั้นเนี่ยลองไปฟังกันดูนะฮะ3นะฮะมันมีกิจกรรมแจกฮีโร่ฟรีถาวรเลือกรับไปได้เลยไอ้ในกิจกรรมนี้มาแล้วนั่นเองนะฮะ4เนี่ย Quick Chat พิเศษเสียงคนดัง ROV เอาง่ายๆว่าในเกม ROV เนี่ยเจอกันในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้นะฮะจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมาแค่กดเนี่ยก็จะมีเสียง ยูทูบเบอร์ ROV พวกเนี้ยเด้งดังขึ้นมาเดี๋ยวพี่ปักให้ดูจากรูปนะฮะ5นะจะมีการแจก skin ฟรีมีน่านั่นเองตามรูปภาพด้านหลังเลยนี่คือ skin มีน่าที่แจกฟรีซึ่งจะมีกิจกรรมแจกในวันที่ 18 จนถึงวันที่ 10 มีนาข้ามเดือนกันเลยแล้วก็วันที่ 6 อันที่ 6 เนี่ยก็คือทำภารกิจรับกรอบโปรไฟล์ฟรีนะฮะระยะกิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 แล้วจนถึงวันที่ 12 นี้ก็คืออีก 2-3 วันเนี่ยก็หมดอายุขัยแล้วทุกคน 7 นะสุดท้าย login รับบัตรป้องกันดาวเนี่ยไปเลยนะฮะในวันที่ 11 กับวันที่ 12 2 วันเท่านั้น และที่สำคัญนะฮะ 11 กุมภาพันธ์นี้เนี่ยโสดหรือมีคู่ก็อย่าลืมไปสนุก กับกิจกรรมใหม่ๆกันด้วยนะครับก็ตามภาพนี้เลย นี่คือกิจกรรมสรุปนะฮะว่ามีแจกอะไรบ้างตั้งแต่ตัวเอมิลี่นี่ก็ skin ใหม่นะรู้สึกว่าไม่มีเอฟเฟกต์นะถ้าพี่ปักจำไม่ผิดนะฮะจริงๆอ่ะความต้องการของพี่ปักเนี่ยไม่ได้อยากให้แจก skin นี้นะพี่ปักอยากให้แจก skin legend skin นี้หรือไม่ก็ skin limited skin นี้ให้มันรู้สึกเหมือนวันแห่งความรักก็แจกอะไรที่มันเท่ๆ rare ๆกว่านี้อีกนิดนึงแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็น skin rare นะเพราะเป็น skin ครบรอบ5ปีถ้าใครทำกิจกรรมไม่ทันเนี่ยก็ไม่ได้ไปนะตัวนี้เนี่ยก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่ง และอีกหนึ่งข้อมูลสุดฮิตก็คือหน้าต่างการเข้าเกมปกติเนี่ยเวลาเรากดอย่างเช่นโหมดจัดอันดับใช่ไหมพอกดเข้ามาในหน้านี้เนี่ยเริ่มเกมเนี่ยปุ๊บนี้แล้วก็กดยืนยันต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะเด้งหน้าต่างไอเข้าเกมมาใช่ไหมก่อนที่เราจะเลือกตัว ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอัปเดตใหม่จากทางเพจของเดนเซอร์นั่นเองนะฮะกิจกรรมวันตรุษจีนเนี่ยสิ้นสุดลงไปแล้วนะฮะต้อนรับฤดูใบไม้ผลิที่กำลังจะเข้ามานั่นเอง หรือว่าวันแห่งการหาคู่หรือว่าวันแห่งความรักนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยได้หลุดออกมาตามคลิปนี้เลย นี่คือหน้าต่างการเข้าเกมแห่งฤดูใบไม้ผลิซึ่งต้องขอบอกเลยว่าถ้าโทรศัพท์ใครไม่แรงเนี่ยมีกระตุกนิดหน่อยนะฮะ เพราะกิจกรรมไอ้หน้าต่างแบบนี้เนี่ยเคยเข้ามาใน ROV ไทยแล้วเหมือนกัน เวลามันเปิดหน้าต่างออกมาทีละชั้นทีละชั้นเนี่ยมันใช้กราฟิกนะฮะทุกคนต่อให้มันไม่มีอะไรก็ตาม และยิ่งปรับสีสันที่ต่างกันแบบว่าหน้าต่างหน้านี้อีกเนี่ยโอ้โหโอ้ my god เลยทุกคนพูดตรงๆ ว่ากราฟิกเนี่ยระดับกลางๆถึงระดับสูงเลยแหละโทรศัพท์ใครที่ไม่แรงอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะมีกระตุกกันบ้างเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับและอีกหนึ่งข้อมูลเด็ดข้อมูลดังที่พี่ปักอยากจะโชว์มากที่สุดในวันนี้ก็คือทางเพจ King of Boss เนี่ยได้เปิดเผยเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ย skin ใหม่ Maero Shell Illuminate นะฮะหรือว่า skin ที่เหมือนอีกหนึ่ง skin นะฮะที่ collab กับทาง HOK เนี่ยสำหรับ skin ของยอน This Dark World นั่นเองนะโอ้ยนี่คือโลกแห่งความมืด <laughs> แปลให้นั่นเองนะครับซึ่งคาดหวังว่า skin เนี่ยกำลังจะเข้ามาเอ้ยหรือว่ามันเข้ามาแล้ววะยังใช่ไหมไอ้นี่พี่ปักไม่ค่อยได้ติดตามนะยอนช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่ทำแต่คลิปนะฮะซึ่งใครรู้ว่ามาหรือว่ายังไม่มาทีเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ข้อมูลคร่าวๆวันนี้ก็คือ skin ฟรีเนี่ยมีให้ทุกคนแน่นอนนะครับ และอย่าลืมนะกิจกรรมนี้ครับ skin ฟรีนะทุกคนได้2 skin เหมือนกันนะฮะคลิปวันนี้สรุปกันไปโดยการพูดง่ายๆว่ารับ skin ฟรี skin ใหม่1ตัว skin เก่าที่เป็น skin ครบรอบ5ปี1ตัวรวม2 skin ฟรีถาวรยกเสริมนั่นเองนะฮะจากลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคนดูช่วงนี้น้อยมาก สามารถบอกกันได้นะฮะว่าใครที่ ช่วงนี้พี่ปักครับผมสอบครับหรือว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ว่างดูครับคลิปไม่เด้งไม่แจ้งเตือนก็อย่าลืมกด unsubscribe หรือว่ากดยกเลิกติดตามและกดติดตามใหม่พร้อมกับกดแจ้งเตือนกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะฮะโอเคไม่ไปแล้วบ๊ายบายครับ